สวัสดีนะคะ ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ ผู้ปกครองทุกคนนะคะ ที่สละเวลาในช่วงวันอาทิตย์นี้เนาะ มาร่วมกิจกรรมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ จริงๆก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีเนาะที่เราเห็นหน้ากันอีกครั้งหนึ่งแปลว่าคราวที่แล้วเนี่ยมันต้องมีประโยชน์อะไรสักนิดหนึ่งเนาะ ที่พ่อแม่จะสละเวลามาร่วมกันอีกครั้งหนึ่งจริงๆวันนี้เราอยากฟังค่ะว่า จากช่วงประมาณ1เดือนเนาะที่ จากค่ายคราวที่แล้วเนี่ยนะคะ กลับไปแล้วเป็นยังไงมีอะไรที่เรารู้สึกหรือว่าได้ คิดเปลี่ยนไปทำเปลี่ยนไปนะคะ ซึ่งตรงนั้นเนี่ยก็จะเป็นสัญญาณที่ดีว่ามันเกิดอะไรดีๆขึ้นในครอบครัวเราเนาะ
ดีใจนะคะที่ได้มาพบ ทุกท่านในวันนี้นะคะใน บรรยากาศที่อบอุ่นนะคะ ก็ ขอขอบคุณ ยูนิเซฟนะคะคุณณภัทร เป็นอย่างยิ่งเลยนะคะที่ให้การช่วยเหลือสนับสนุน ในเรื่องของการ เสริมพลังใจ กับครอบครัว ในครั้งนี้นะคะรวมถึง การที่ สนับสนุนในเรื่อง โรงเรียนพ่อแม่ที่ผ่านมานะคะแล้วก็ สิ่งที่สำคัญที่สุดในการ ในงานของมูลนิธินะคะก็คือ การที่จะ ให้ ชีวิต เริ่มต้นที่ดีกับเด็กนะคะและจะให้ชีวิตเริ่มต้นที่ดีกับเด็กเนี่ยก็ไม่มีอะไรสำคัญไปกว่า การที่ได้มีครอบครัวที่รักเขานะคะที่ให้ความอบอุ่นกับเขาเพราะฉะนั้นเราถึงให้ความสำคัญในเรื่องของการพัฒนาคุณภาพ พัฒนา ครอบครัวเนี่ย ไม่สำคัญไม่น้อยไปกว่าการพัฒนาคุณภาพชีวิตเด็กเลยนะคะเราทำควบคู่กันไป แล้วก็ เราก็ยินดีมากเลยที่ยูนิเซฟมาสนับสนุนแล้วก็อยากที่จะให้ เกิดเป็น หลักสูตร ขึ้นมานะคะในการพัฒนาความเข้มแข็งของครอบครัวนั่นก็อยากที่จะให้ ทุกท่านเนี่ย ช่วยกัน เล่า ประสบการณ์ให้มากที่สุดนะคะมีส่วนร่วมให้มากที่สุดเพราะ ท่านเป็นผู้ที่รู้ดีที่สุดนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้ทุก ครอบครัวนะคะ
วันนี้เชื่อว่าทุกคนกลับไปบ้านแทบไม่ต้องทานข้าวเลยเนาะ เพราะอิ่มมาละอิ่มใช่ไหม อิ่มอกแล้วก็อิ่มใจ วันนี้เนี่ยเป็นโอกาสดีมากๆเลยนะคะที่เราได้เรียนรู้ถึงตัวเราเองใช่ไหมถ้าเมื่อไหร่ที่เราไม่รู้จักตัวเรา เราก็ไม่สามารถที่จะไปพัฒนาหรือปรับตัวเราได้ แต่วันนี้เนี่ยเราชัดเจนมากที่เราได้เรียนรู้จากรู้วิธีการที่จะรู้จักใจตัวเอง แล้วก็รู้วิธีการที่จะทำให้ตัวเองนั้นเนี่ย มีความสุขแล้วก็แก้ปัญหาต่างๆได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็หวังว่าคงจะได้เอาไปใช้ประโยชน์ให้เต็มที่ เพราะฉะนั้นวันนี้สุดท้ายที่อาจารย์ให้ไว้เนี่ยคือการดูแลตัวเองด้วยหัวใจแล้วก็จะทำอะไรต่อ ไม่ใช่เรียนรู้วันนี้เฉยๆแล้วจบ แต่เรียนรู้เพื่อที่จะก้าวต่อไปอย่างมั่นคงนะคะเพราะฉะนั้นในนามของมูลนิธินะคะ ต้องขอขอบพระคุณนะคะ วันนี้เราเดินทางสายเดียวกัน เรามีเพื่อนนะคะ และเราก็จะเป็นเพื่อนกันตลอดไปนะคะ